เออมันมีใน Netflix Black M I
เออ เฮ้ยฉันว่ามันต้องมี
เออ Black Mirror มึงไปดูเลย
อืม
แล้วก็เนี่ย Metaverse คือไม่คิดเลยว่า มันจะเป็นจริงอ่ะ
อืม
มันจะ จริงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ดูหนังมาแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็มันก็จะมีหนังแนวแนวเนี้ยแต่หนังที่แบบ ใกล้ที่สุดตอนเนี้ยที่เราเห็นแล้วก็เราก็ไปอ่านว่า Metaverse มันคืออะไรถูกป่ะ
อืมอืมอืม
มันคือเรื่องนี้เว้ย
จริงเหรอ
จริง แล้วมันเข้ากับตอนที่ยูพูดเมื่อกี้ว่าแบบอยากมีเซ็กซ์ที่เป็น virtual ใช่ป่ะ
เอออยาก
แล้วในหนังอ่ะมันพูดถึงอันนี้ มันเป็นไปได้
เออ รู้เข้าใจว่าเป็นไปได้แต่ว่าคือแค่อยากประสบการณ์คือฉันอยากเปิดโลกว่าเฮ้ย อยากเสร็จแล้วแบบ นี่มันเทคโนโลยีอ่ะคือนึกออกไหมณตอนเนี้ยเหมือนกับ Metaverse หรือพอใส่กล้อง VR หรืออะไรก็ตามใช่ไหมมือเราอ่ะมันจะต้องมีตัวปุ่มที่กดเพื่อที่จะ command something อ่ะ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยมัน
ตอนนี้
develop มามีกำไลซึ่งมันทำให้แค่มือเราขยับหรือ feeling มันก็ได้แล้วอะฉันว่าต่อไปอ่ะมันจะมีความรู้สึกไง แล้วก็
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
เคย เคยดูนวัตกรรมเอ่อ
คือต้องไป นะอันนี้จะอีก EP หนึ่งป้าหรือไง
ไม่ใช่ ไม่ไม่อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆทีนี้เนี่ย
เอออันนี้ต้องเป็นต่อไปเนาะแม่เนาะเพราะว่าก็จริงๆอะอยากคุยเรื่อง Metaverse มากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบคุยในคลับ
ได้งั้นเรา
กันแต่จริงๆอะอยากคุยเรื่อง Metaverse เหมือนกันแล้วแบบอยากมาแชร์กันว่าอยู่รู้สึกไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันกำลังมาในส่วนตัว ก็จะตามเทคโนโลยีนั่นแหละก็คือจะเป็นคนหัดเทคโนโลยีก็คือโอเคก็ตามก็คือเรียนรู้เนาะ
อืม
เป็นมนุษย์เนาะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะ
แต่
เราจะต้องอยู่กับมันเหรอวะฉันว่ามันยังมีคนที่ค่อนข้าง conservative หรือว่าแบบ อย่างฉันอย่างเงี้ยฉันรู้ว่ามันแบบมีออนไลน์มีนู่นนี่ฉันก็ยังอยากจะเดินไปห้างอยากจะเดินไปจับเสื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่นึกออกไหม
ใช่แต่มันเป็นแค่ option ไงมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่มันว้าวเหมือนกันฉันคิดว่ามันคงไม่มา replace everything หรอกแต่อย่างที่บอกคือเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่แบบนั้นอะทางไกลแล้วอะหมายถึงว่าผู้ชายอยู่อีกซีกโลกหนึ่งผู้หญิงอีกซีกโลกหนึ่งมันจะมีตัวรับและตัวแบบ ไอเนี่ย
เออเหมือน คอนเทนต์เหมือนกันนะมีอันนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมแม่
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเห็นในข่าวในอะไรสักอย่างก็เลยเฮ้ยมันน่าสนใจแค่ curiosity ว่าเฮ้ยถ้ามันไปลองแล้วมันเป็นยังไงไม่ได้แบบว่ากูจะไปอยู่ในโลกนั้นอะไรเงี้ยชอบยังชอบความเป็นมนุษย์อยู่แต่ว่าไหม
มันเป็น
เรานี่เกิดมาในยุคที่แบบโคตรน่าสนใจเลยอะ
จริง
คือเราไม่ได้เกิดมาลำบากช่วงสงครามโลกที่จะต้อง suffer อะไรขนาดนั้นแต่เราได้ประสบการณ์ของแบบ นี่มันโลกที่แบบ globalization เราเห็นทุกคนที่อยู่ในประเทศอื่นๆแต่เรา suffer ในสิ่งเดียวกัน อะไรใดๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปโลก อีกโลกนึงอ่ะเออรู้สึกน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะยังเออ
อืม เนาะตื่นเต้นมากแล้วก็คิดว่าจะไม่มีผัวถูกไหม
ฮะ
ไม่มีผัวก็คือไม่จำเป็นผัว
ได้ยินว่าไม่มีถั่ว มึงเปลี่ยนเรื่องแล้วใช่ไหม ผัวเหรอไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันมีก็มีไม่มีก็แบบได้แล้วอะทุกวันนี้ไม่เป็นไร
เพราะว่าเออได้แล้วเข้าใจเข้าใจไม่คือจะบอกว่า ก็ คือเคยคิดเหมือนกันว่าเรื่องแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเว้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่ด้วยความที่ฉันคิดว่าเพราะว่าโควิดมันทำให้ทุกอย่างมันพุชเร็วขึ้นมันทำให้ทุกอย่างแบบเป็นจริงมากขึ้น เราไม่ต้องว่ามันตอบโจทย์กับ โควิดมากๆอ่ะคือ นึกออกมาคือทุกคนแบบ virtual หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ ใช้ในอุตสาหกรรมแบบการทำงานก็ดีแบบออฟฟิศหรือว่าใดๆอะไรเงี้ยคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแบบ physical office อะไรเงี้ยคือทุกคนอาจจะเข้าไปอยู่ใน Metaverse ก็คืออาจจะเข้าไปในออฟฟิศที่เขาสร้างใน Metaverse อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปทำงานเราก็ไป เจอคนอะไรอย่างเงี้ยได้ๆอันนี้คืออุตสาหกรรมที่เป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอื่นฉันว่า Metaverse มันไปได้แบบ หลายอุตสาหกรรมมากๆแล้วมัน น่าจะเป็นไปได้ว่ะคือฉันว่ามันน่าจะเป็นไปได้
เป็นไปได้
เลย เออ
industry แรกเลยก็คือ sex industry นี่แหละคือว่าที่เอาไป apply ได้แบบง่ายที่สุดแล้วก็แบบ มัน เออมัน make sense อะมองในมุมธุรกิจอะฉันว่ามันโตกับไอ้นี่เว้ยกับ โรงพยาบาลกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ healthcare อะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
อย่างพวก check up หรืออะไรที่เป็น basic อะก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหมอไม่ต้องเสียเวลาเราไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
หมอ
ใช่ใช่
ก็จะได้โฟกัสกับเคสที่มันแบบ
คือซีเรียสจริงๆหนักจริงๆคนที่แบบว่าแบบปวดหัวปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็แบบ
ใช่ใช่ อืม
ก็ตรวจตรวจแล้วก็ไปหาซื้อยากินอะไรก็ว่าไปถูกไหม
อืม